คุณซันนี่แนะนำหน่อยว่าอีกสิบปีข้างหน้าณวันนี้เนี่ยผู้ปกครองเนี่ย ควรจะ เตรียมการเรียนการสอน
ครับ
ผมว่าเราอาจจะพึ่งระบบการเรียนการสอนไม่พอเพราะว่าดูแลการปรับเปลี่ยนไม่ทัน
ครับ
เท่าที่ผมดูของลูกตัวเองนะผมว่าการปรับเปลี่ยนไม่ทัน
ครับ ครับ
อาจจะไม่สอดคล้องกับสิบปีข้างหน้าที่มา
ครับ
คุณซันนี่มีอะไรจะแนะนำ
ใช่
คุณซันนี่คิดว่า Ai เนี่ยกำลัง เชฟหรือปรับรูปสังคมเรายังไง
คือคือผมขออนุญาตเกริ่นอย่างนี้ก่อนครับ
อ่า
ต่อตอนเนี้ยเรามีปัจจัยพื้นฐานในการใช้ชีวิตถูกไหมครับจะมีห้าอย่างเขาบอกว่าอย่างล่าสุดเนี่ยคืออินเทอร์เน็ตทุกวันนี้คือขาดอินเทอร์เน็ตไม่ได้แล้วเป็นปัจจัยพื้นฐานแล้วแล้วเขาก็บอกว่าอีกต่อไปเนี่ยปัจจัยพื้นฐานต่อไปจะเป็น Ai Ai จะเข้าไปอยู่ในในทุกอย่างของชีวิตคุณ และคุณก็จะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับโดยที่มีข้อมูลออกมาบอกว่าหลังจากนี้อีกไม่กี่ปีเนี่ย สี่สี่ถึงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของความรู้ที่เรามี สายวิชาชีพหรือสายที่คนที่ทำงานตอนนี้ครับจะจะหมดไปจะถูก take over ไปจะพูดง่ายๆคือจะ ใช้คำว่าอาจจะไม่มีความสำคัญเลยก็ได้เพราะว่า task เหล่านั้นงานนั้นนะครับสามารถถูก Ai ทำแทนได้และทำได้ดีกว่าด้วยประมาณเกือบ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ skill ที่มนุษย์มีอยู่ ฉะนั้นฉะนั้นพอ Ai มันมันจะมา take over ขนาดนี้ครับปัญหาคือตอนเนี้ยจะมีอยู่สองกลุ่มกลุ่มหนึ่งคือแบบชอบ drive เข้าไปหา Ai เลยอีกกลุ่มหนึ่งคือแบบมันเป็นเรื่องที่ไกลมากจะพยายามแบบต้านทุกอย่างว่าเออเดี๋ยวมันก็คือ Ai มันก็สู้คนไม่ได้หรอกพยายามพยายามไปไปไปต้านเอาไว้ครับพ่อแม่เป็นสายวิศวะหรือว่าสายเทคเนี่ยเขาเข้าใจเขาก็จะพุชลูกตัวเองอ่ะศึกษาด้านนี้ได้โดยเฉพาะเลยกับก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่ว่าท่านอาจจะไม่ได้สันทัดด้านด้านนี้เพียงเท่าเท่าไหร่ก็จะมองว่าเอ๊ะมันไม่ impact แต่อย่างผมอยากจะบอกว่าภาพรวมอ่ะยังไงมันก็ impact แล้วจะ impact แรงมากๆด้วย
ผมเคยนั่งคุยกับลูกสาว
ครับ
ผมบอกอนาคตจะเป็นยังไงรู้ไหมผมว่าทัน
ครับ
ลูกอะกลับมา เปิดประตูเข้ามาเหนื่อยจากงาน
ครับ
จะได้ยินเสียง วันนี้ดูเธอเหนื่อยนะ
ครับ
ชีพจรเธอประมาณ ร้อยสิบ อุณหภูมิร่างกายเธอประมาณ สามสิบเจ็ดจุดแปด เธอหายใจเร็วนะ
ครับ
ดูสมองเธอมีสารสื่อประสาทเครียดเยอะไหนลองนั่งหน่อย
ครับ อืม
สักพักก็จะมี robot เอาน้ำเย็น
ครับ
เอาน้ำส้มมาให้
ครับ
พอเธอนั่งโซฟาปุ๊บก็จะมีจอเปิดมาเป็นอวตารเป็นเป็น robot อาจจะตั้งชื่อว่า
ครับ
Sierra X
ครับ
เธอดูไม่สบายนะ
ครับ
ฉันคิดว่าเธอควรจะดื่มน้ำตรงนี้ตรงนี้เมนูอาหารเย็นนี้
ครับ
สภาพอากาศเอ่อร่างกายเธออาหารขอเป็นแบบนี้นะคะ
ครับ ครับ
ฉันได้ส่งเมนูอาหารให้กับ
อ่า
เอ่อ Grab Delivery หรือ Delivery อะไรก็ตามละ
ครับ
เดี๋ยวอาหารจะถึงนี่ประมาณ
ครับ
สี่สิบนาทีเธอขึ้นไปอาบน้ำฉันเปิดอุณหภูมิห้องน้ำไว้ให้ปรับเสียงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ
อ่าอ่า ครับ
โอเค พออาบน้ำลงมาปุ๊บฉันยังรู้สึกว่าอุณหภูมิเธอสูงนะ
ครับ
เธอมีอาการอย่างอื่นไหม
อืม
ลูกผมก็จะบอกว่ามีน้ำมูกนิดหน่อยใสๆเธอปวดหัวไหมเจ็บคอไหมมีถ่ายเหลวไหมมีอะไรไหม
อืม
เท่าที่ฟังดูเบื้องต้นเธออาจจะเป็นเพียงแค่ไข้หวัดหรือแพ้ฝุ่นเพราะวันนี้ฉันเช็คฝุ่นแล้วฝุ่นข้างนอกขนาดนี้เดี๋ยวฉันจะเอายาพารา
อ่า
นะฮะฉันแนะนำยาพาราแล้วก็ยาภูมิภูมิแพ้ชนิดหนึ่งแล้วให้เธอนอน
ครับ ครับ
แต่ถ้าไม่ดีขึ้นเดี๋ยวฉันจะต่อคนหมอจองคิวโรงพยาบาลนี้ให้
ครับ
คือผมมองภาพถึงขนาดนี้เลยว่าเข้ามาเนี่ย
ครับ
มันจะถึงจุดนั้นล่ะ
ครับ
ที่ทุกอย่างมันจะดีเทคได้
อืม
อ่ะ อันนี้ผมวาดภาพคุณซันนี่วาดภาพยังไงครับ
ผมว่าสิ่งที่คุณหมอพูดมาครับ เป๊ะหมดเลย แต่ผมจะ add on เรื่องนึงว่าต่อไปเนี่ยเผลอๆเราอาจจะไม่ต้องคุยกับเขาแล้วเพราะว่า เรามันจะมีตอนนี้เขามีการฝังชิปสมองละ
อืม
นะครับเมื่อข่าวนี้เป็นข่าวมาเมื่อเมื่อเมื่อสักพักแล้วว่าเขากำลังฝังชิป AI เข้าไปในสมองของมนุษย์ แต่ว่าล่าสุดเมื่อไม่นานมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาประกาศความสำเร็จแล้วว่าฝังบนมนุษย์เสร็จแล้วคนแรกของโลก แล้วก็ผลก็ออกมาว่าตอนนี้เขาสามารถขยับเมาส์ได้ อันนี้เป็นแค่ขั้นแรกครับ ทีนี้ผมจะบอกว่าต่อไปเขาจะวิจัยต่อไปอีกว่าต่อไปเนี่ยพอเขาฝังชิปเสร็จปุ๊บตอนนี้ตอนนี้ก็ต้องฝังอยู่ ผมมองว่าอีกสามปีข้างหน้าเนี่ยอาจจะไม่ต้องฝังละ อาจจะเป็นอุปกรณ์เล็กนึงแล้วแตะไว้หลังหู ที่เขาสามารถอ่านคลื่นสมองได้ และส่งคลื่นสมองได้
อืม
ที่ในเชิงของทางการแพทย์เนี่ยคนไข้ที่เขามีปัญหาที่เจออุบัติอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยปัญหาคือทางสปายด้านหลังเขาอะมันสื่อสารไม่ได้ทำให้คนไข้สามารถไม่ไม่ขยับตัวไม่ได้ถูกไหมครับ การที่ฝังชิป AI ไปใหม่เนี่ยมันจะส่งคลื่นสัญญาณกลับเข้าไปที่สมอง และจะมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งอยู่ที่สปายด้านหลัง
ไขสันหลัง
ให้รับให้รับสัญญาณกัน
อืม
คนไข้ก็จะกลับมา movement ได้ใช่ไหมครับแต่สิ่งที่
ครับครับครับ
add on มากกว่านั้นคือต่อไปอ่ะเราคิดอะไร เราคุยอะไรเนี่ย มันสามารถทำผ่านชิปที่เราได้ยินในหัวเราเลยก็ได้ โดยที่ไม่ไม่ต้องโทร
ไม่ต้องพูดออกมา
ใช่ครับ มันมันจะมีคำพูดหนึ่งตลอดว่าเฮ้ยที่เขาพูดว่าไอ้โลกของเอเลี่ยนน่ะมีคำว่าโทโทรจิตใช่ไหมครับ มันเป็นจริงไหมเพราะว่าชิปตัวนี้มันอาจจะฝังเข้ามือถือ ต่อไปผมอยากโทรหาคุณหมอ
อืม
ผมไม่แค่คิด
แค่คิด
มันจะส่ง command ไปหามือถือหรือ ไอ โอ ที ทั้งบ้านทั้งหมดเลยมันก็ส่งคุยกันได้โดยปกติ หรือเล่นเกมมันจะเหมือนในในซีรีส์หนังฝรั่งแบบแบบนี้หมดเลยครับ
อืมอืม
และมันและมันมีมันมีเบที่เริ่มมาละ
อืมคือแม้กระทั่งผมเห็นว่าผู้สูงอายุ
ครับ
ต่อไปเนี่ย อาจจะไม่ต้องจ้าง คนดูแลแล้ว
ใช่
จะมี robot มาดูแลให้อุ้มให้พาอาบน้ำให้ผมว่าอาจจะทันยุคผมก่อนเสียชีวิตอะ
ครับ ครับโอ้ย
<laughs> ในอีกห้าสิบปีข้างหน้าผมว่าผมเห็นแน่ๆ
ครับ
ว่ามันจะมี robot
ครับ
ทำให้นึกถึงหนังของโรบินวิลเลียมจำได้ไหม
อ่ะจำได้ครับจำได้
เป็นหนังที่ผมชอบมากเลย
ใช่
ผมว่าทันทันยุคพวกเราแน่
ทันทันแน่นอนครับเพราะว่าตอนเนี้ยครับมันมีหนึ่งในโครงการคือเป็นของอีลอนมัสเหมือนกันไอ้ฝั่งชิปตะกี้ก็คือเป็นหนึ่งโครงการของอีลอนมัส
ๆอืม
ทำหุ่นยนต์ก็เป็นหนึ่งในโครงการของอีลอน มัสก์เหมือนเดิมว่าเขามีซอฟต์แวร์อยู่แล้วที่เขาทำรถ Auto Drive ของเทสลาของเขาใช่ไหมครับ
อืม
เขาก็ทีมพัฒนาหุ่นยนต์นี้ขึ้นมา แล้วล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งเปิดตัวรุ่นที่ สอง ให้ดูว่าเซนเซอร์มันตัวนี้เริ่มรู้แบบเริ่มมี touch sensor รับความรู้สึกได้อย่างนี้ครับแล้วเขาก็เปิดออกมามันเริ่มมีแบบเริ่มมาพับผ้าละ
อืม อืม
ผมว่าเออให้มาเป็นแม่บ้านให้แบบให้มาพับผ้าเริ่มออกมาโชว์เรื่อยๆครับแล้วเขาตั้งเป้าว่าต่อไปเนี่ยตัวหนึ่งเขาอยากขายประมาณตัวละเจ็ดแสน
อืม
ผมผมว่าเริ่มเริ่มเนี่ยอาจจะเป็นแบบ specific ว่าหุ่นยนต์ตัวนี้สำหรับนี้สำหรับสำหรับนี้ แล้วก็แล้วก็จะมีคล้ายๆกับเอ่อมีมีโชว์รูมสมมติว่ามีโชว์รูมรถใช่ไหมครับต่อไปจะมีโชว์รูมหุ่นยนต์ของค่ายนี้ค่ายนี้อยากซื้ออะไร
อืม อืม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 
มีบริษัทที่ที่จีนด้วยครับที่เขาทำหุ่นยนต์เหมือนผมมีหมาหุ่นยนต์ในช่องผมเขาก็จะต่อมาให้ดูว่าเขาทำเสร็จแล้วนะ
อ่า
เอาไหมผมว่าผมกำลังดูอยู่แต่ตัวหนึ่งประมาณสามล้าน
อืม
ผม
คุณซันนี่แนะนำหน่อยว่าอีกสิบปีข้างหน้าณวันนี้เนี่ยผู้ปกครองเนี่ย ควรจะ เตรียมการเรียนการสอน
ครับ
ผมว่าเราอาจจะพึ่งระบบการเรียนการสอนไม่พอเพราะว่าดูแลวการปรับเปลี่ยนไม่ทัน
ครับ
เท่าที่ผมดูของลูกตัวเองนะผมว่าการปรับเปลี่ยนไม่ทัน
ครับ ครับ
อาจจะไม่สอดคล้องกับสิบปีข้างหน้าที่มา
ครับ
อ่ะคุณซันนี่มีอะไรจะแนะนำ
ใช่ คือคือผมผมบอกแบบนี้ครับตามข้อมูลที่ผมเห็นมานะครับตอนนี้หลายๆสถาบันการศึกษานะครับหลายๆที่เนี่ยคือข้อมูลที่เราเรียนไปวันนี้ครับเป็นไปได้ยากมากเป็นไปได้ง่ายมากว่าพอเรียนปุ๊บแบบเราไม่ต้องพูดถึงสี่ปีบางทีผ่านไปสามเดือนไอ้สิ่งที่เราศึกษามามันมันมันหมดยุคละ
อืม อืมอืม
ฉะนั้นเรื่องของการการศึกษาเหล่านั้นนะผมมองว่ามันอาจจะเริ่มล้าหลังแล้วเพราะว่าเราปรับตัวไม่ทันไม่มันไม่มันไม่ใช่แค่เรานะทั้งโลกนี้เลยครับเขาปรับตัวไม่ทันเพราะว่าข้อมูลมันหมุนเร็วมากนวัตกรรมศึกษามันออกมาใหม่ๆที่ถ้าผมเนี่ยอยากแนะนำเลยครับว่าผู้ปกครองทุกคนที่กำลังดูดูคลิปของคุณหมอเราณตอนนี้ครับผมอยากโฟกัสว่าผมบอกเลยว่าตอนนี้ขนาดขนาดคนที่เก่งๆหรือว่างานสายประจำเนี่ยล่าสุดเจอ Ai ตัวใหม่ไปที่สามารถ generate วิดีโอได้เนี่ยสายกราฟิกสายหลายๆคนที่เป็น production house เนี่ยก็ก็เตรียมขนลุกเตรียมตกงานกันละนาวใช่ไหมครับที่คำคำถามได้เลยว่าตอนนี้คนเตรียมตกงาน อาชีพที่จะทำให้เราตกงานได้ง่ายมากๆแล้วก็เริ่มตั้งแต่ตอนนี้ไม่ต้องรอถึงรุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับคืออาชีพที่ต้องการใช้การซ้ำๆเป็น routine ทำซ้ำๆทำเหมือนเดิม
อืมอืม
วนเวียนไปเรื่อยๆใช้ข้อมูลเหมือนเดิมไม่มีความครีเอทีฟคือทำแบบเดียวแบบทำซ้ำๆแบบนี้ครับงานประจำอย่างเงี้ยที่เป็น routine นะครับอันนี้เตรียมเตรียมตกงานเลยเตรียมตกงานเลยเช่นเช่นงานที่ว่าคุณต้องทำอยู่เหมือนเดิมคุณต้องอยู่กับโต๊ะอยู่เหมือนเดิมคุณไม่ได้มี innovate คุณไม่ได้มี creative คุณเป็นพนักงานประจำคุณมาถึงออฟฟิศเวลานี้ task คุณทำงานคุณก็ทำแบบนี้เอาเอกสารมาแบบนี้คีย์เข้าข้อมูลแบบนี้ส่ง report แบบนี้เอาข้อมูลมาแบบนี้ analyze แบบนี้ส่งข้อมูลไปที่มันเป็น routine แบบนี้ครับ
อ่า
ตกงานหมด สิ่งที่ Ai จะมาแย่งมนุษย์ไม่ได้ครับคือความที่เราเรียกว่าเป็น human skill อันนี้คือสิ่งที่ทำให้มนุษย์แตกต่างจาก human skill เนี้ยผมจะแนะนำว่าอยากให้คุณคุณคุณพ่อคุณแม่ครับส่งลูกเรียนคอร์สอะไรที่เป็นคอร์ส creative คอร์สเขาเรียกว่า critical thinking อะครับ ส่งให้เรียนเลย ไม่จำเป็นเฉพาะว่าผมเข้าใจว่าหลายคนอาจจะคาดหวังให้ผมพูดว่าต้องส่งลูกเรียน coding
อ่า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 
ถูกไหมครับเพราะ Ai มายังไงก็ต้องส่งลูกเรียน
อ่าอ่า
coding อ่ะผมจะบอกว่าไม่ใช่ครับ
ถึงเวลามันก็หมดยุคอีก
ถูกต้องครับ เพราะว่าส่งลูกไปเรียน coding ตอนเนี้ยโรงเรียน coding จะสอนว่า coding ยังไง
อ่า
ถูกไหมครับ แต่อีกไม่นานอ่ะพอ Ai จะมาว่าไอ้ coding อ่ะมันก็จะตกยุคไปสิ่งที่สำคัญในการเรียน
จบละ
coding อ่ะครับ สิ่งที่สำคัญมันคือแก่นอยู่ในนั้น มันคือแก่นของ logic ผมมองว่าอีกต่อไปครับ การไปเรียน coding อ่ะการการที่ไปเรียนภาษา coding มันเหมือนเราไปเรียนภาษาใหม่ ผมมองว่าต่อไปมันไม่สำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญคือเราเข้าใจว่าภาษาคอมพิวเตอร์เนี่ย logic การทำงานของ Ai มันทำงานยังไงฉะนั้นถ้าผมพูดอีกเลยกันว่าถ้าวันนี้ผมมีลูก แต่ผมยังโสดอยู่นะครับแต่ผมเกิดว่าถ้าผมเอา
เขาประกาศทางอ้อมนะครับ
<laughs> ถ้าผมมีลูกวันนี้ผมจะส่งลูกผมไปเรียนอะไรที่เป็น human skill creative ใช่ไหมลูกอยากเรียนเรียนเลย explore ตัวเองมาให้เยอะที่สุด ให้เขามีความคิดเป็นของตัวเองในด้านที่เขาชอบ ผมอยากให้คุณพ่อคุณแม่ add on ไปเข้าคลาสที่เป็น logic thinking โล ตอนนั้นตอนเนี้ยหรือว่าเขาจะมีคอร์สที่ว่าเป็นสอนเขียนหุ่นยนต์ robot สอนเขียน coding สอนเขียนอะไร ให้มีที่ที่เขาสอนเรื่องของ logic thinking ด้านนี้เพิ่มเติมครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ได้โดยปริยายในการไปเรียน robot แต่ว่าไม่อยากให้ไปโฟกัสว่าภาษาต้องเรียนภาษา programming อะไร ไม่จำเป็น และสิ่งสำคัญคืออยากให้พัฒนาทักษะด้าน อี คิว เพราะในมนุษย์คุณหมอจะรู้ดีว่าเราจะมี ไอ คิว กับมี อี คิว สิ่งที่ Ai จะมา take ได้หมดเลยคือความฉลาดก็คือ ไอ คิว ต่างๆถูกไหมครับ ด้านนี้ Ai เขาสามารถ take over ได้ แต่สิ่งที่ผมมองว่ายังยากอยู่คือ อี คิว ด้าน critical thinking ด้านด้านความฉลาดทางอารมณ์ที่มนุษย์มีแล้วผมมองว่า Ai ยัง take over ตรงนี้ได้ยาก เลยอยากให้ไปพัฒนาตรงนั้นทักษะด้านด้านอารมณ์เพราะผมไม่รู้จริงไหมครับที่เขาบอกว่า
อืม
ทักษะทางด้าน อี คิว เนี่ยยิ่งต้องพัฒนาในช่วงอายุที่ที่เด็กเนี่ยยังยังยังเด็กอยู่พอเกินอายุช่วงที่เขายังเด็กปุ๊บมันจะพัฒนายากแต่ใครที่พัฒนาตรงนี้ให้ลูกตัวเองได้นะครับเซตตัวเองไปปุ๊บเนี่ยคือมองได้ว่าแค่พัฒนาด้านนี้คุณก็มีโอกาสมากกว่าหลายๆคนเด็กหลายๆคนด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ครับ ครับ